ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวัด แปดแปดแปด ใน ช่วงเย็นวันอาทิตย์ที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ วันนี้ก็เป็นวันหยุดนะครับ หลังจากที่ได้ออกไปนอกบ้านมา แล้วก็กล่าวว่าเดี๋ยวช่วงเย็นจะมีเวลา มา เช็ดรถมาสตาร์ทรถ โนวาแดช นิวบำบัด แล้วจะออกไป test เครื่อง warm เครื่องนะครับ แต่ว่าฝนก็ไม่เป็นใจนะครับที่นะฮะชลบุรีฝนตกค่อนข้าง พอสมควรเลยนะครับ ก็เลย เปลี่ยนใจแล้ว ก็เลยเอารถมาจอดทำคลิปดีกว่า วันนี้ก็ ช่วงแรกก็ กะว่าจะทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องของ เรื่องของอะไรดี ไม่รู้จะเอาความรู้อะไรไปให้ท่านผู้ชมดี เพราะว่าส่วนใหญ่หลายๆคนที่ อ่าเล่นรถก็จะมีความรู้ค่อนข้างเยอะกว่าผมอยู่แล้วนะครับ อ่า วันนี้ก็เลย เลยคิดว่าเหลือไปเห็นเจ้ารถสามคันที่จะเอามา ให้ดูก็คือสีของ โนวาแดช นิวบำบัด ปี สองพันหนึ่ง แล้วกันนะครับ เบื้องต้นเรื่องสีนี่ผมก็ไม่ เอาจริงๆก็คือไม่ค่อยถนัดนะครับ เพราะว่าเราก็มาเล่นช่วงหลังๆนะครับ รู้ในบางสิ่งบางอย่างที่ได้ความรู้มาจาก กูรูได้ความรู้มาจากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆในกลุ่มนะครับ ว่าเรื่องสีเรื่องอะไรประมาณเนี้ย ก็ส่วนใหญ่ที่เห็นลงคลิปกันนะครับ แล้วก็ลงขายกันก็จะชอบบอกว่าสีไอ้เจ้าสามสีเนี้ยเป็นสีของ โนวาแดช นิว หรือว่า นิวบำบัด ปี สองพันหนึ่ง นะครับ เบื้องต้นหลังจากที่ดูสามสีนี้ไปก็ยังยังไม่ค่อยเห็นสีอื่นนะครับ ผมก็ ส่วนตัวก็เลยไม่แน่ใจว่ามันจะมีสีสีอื่นอีกเปล่า แต่ว่า เท่าที่เคยเห็นก็จะมีประมาณเนี้ยสามสีเนี้ย อย่างคันแรกนี่จะเป็นสีออกเขียวส้มแล้วก็ขาวนะครับ ไอ้เรื่องการจดทะเบียนก็เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงก็แต่ละคันบางคันก็เห็นมีลงไว้แค่สองสีในเล่ม บางคันก็ลงไว้สามสีก็ เอาแน่เอานอนไม่ได้ ผมก็ไม่รู้ว่ามาตรฐานมันอยู่ตรงไหนนะครับ ในการลงสีต่างๆนะครับ เพราะว่าจากประสบการณ์ที่เคยเห็นก็คือบาง บางคันรถรุ่นเดียวกันสีเดียวกัน แต่ลงเป็นสองสี แต่บาง บางคันก็ ลงแค่สามสี ลงเป็นสามสีนะครับ ก็เลยเลยไม่แน่ใจ แต่เอาเป็นว่าเรามาดู อัตลักษณ์ดูพื้นฐานเบื้องต้นของรถดีกว่านะครับ ว่าสีมันจะประมาณนี้นะครับ เท่าที่เคยเห็นก็อย่างเจ้าตัวเนี้ยคันแรกก็คือจะเป็นออกเขียวส้มขาวนะครับ สีนี้ มันเหมือนกับเป็นสีของเอ่อ เท่าที่ได้ความรู้มาก็คือเหมือนกับว่าเป็นอ่า Honda ที่ยอด ยอดอะไรสักอย่าง ผมจำไม่ได้เกี่ยวกับ Revzone นะครับ ก็คือเนี่ยสีเนี้ยมันจะมี เอ็น เอส อาร์ Pro Arm ที่ทำสีเนี้ยเหมือนกันก็คือเป็นลาย Revzone ครับนะฮะ ก็คือ เดี๋ยวมีข้อมูลจะให้ท่านผู้ชมมาดูอีกทีเพราะตอนนี้ต้องบอกตรงๆว่าข้อมูลไม่ค่อยแน่นแต่รู้ว่าเป็นลายเลฟโซนแล้วกันประมาณเนี้ยล้อแม็กเป็นสี สีส้มแล้วก็ตัวรถจะเป็นสีนี้นะครับแล้วก็ ตัวสีนี้ก็จะเห็นมีในรหัส โนวาแดช นิวบำบัดหนึ่งศูนย์เจ็ดแล้วก็หนึ่งศูนย์แปดก็มีหนึ่งศูนย์หกก็เคยเห็นนะครับมันจะเป็นสีเนี้ย สีส้มเทาแล้วก็ดำนะครับบางคันก็เห็นลงสมุดด้วยว่าเป็นอ่า เป็นอะไรนะเทาส้มนะฮะนะฮะแล้วก็อีกสีหนึ่งก็ตัวนี้จะเห็นในรหัสหนึ่งศูนย์แปด นะฮะหนึ่งศูนย์แปดก็มีหนึ่งศูนย์หกก็มีนะครับนะฮะก็จะออกสีม่วงแล้วก็โทจะออกเป็นแดงแล้วก็เป็นอ่าขาวเป็นพื้นนะครับนะฮะ จะประมาณนี้นะครับให้ท่านผู้ชมได้ดูสีก็จะประมาณเนี้ยเดี๋ยวนี้เรามาดูสีอย่างเดียวเลยเนี่ยฮะสี อัตลักษณ์ส่วนรายละเอียดต่างๆแล้วก็ แล้วก็แต่ละคันแต่ละรุ่นปีไหนอะไรยังไงเรา เราก็จะไม่ไม่ลงรายละเอียดเลยนะครับถ้าลงไปเดี๋ยวผิดเดี๋ยวข้อมูลมันจะผิดเปล่าๆนะครับเพราะตอนนี้ก็กำลังรวบรวมข้อมูลต่างๆอยู่นะครับ วันนี้ก็เลยให้ได้ดูประมาณเนี้ย ตั้งใจว่าเดี๋ยวจะขี่รถออกไป ทำคลิปแล้วก็ แล้วก็สตาร์ทวอร์มเครื่องวันอาทิตย์นะครับแต่ว่าฝนดันตกนะครับก็เลยมาทำคลิป อยู่ข้างในร่มแล้วกันนะครับ ก็อยากให้ท่านผู้ชมได้ดูประมาณนี้สีสามสีนี้ก็คือเป็นสีของ อ่าส่วนใหญ่ที่เห็นลง ลงกันในกลุ่มก็จะบอกว่าเป็นสีของปี นิวบำบัดปีสองพันหนึ่งนะครับนะฮะก็จะสีหนึ่ง สอง สามประมาณนี้นะครับ ไม่แน่ใจว่ามีสีอื่นอีกหรือเปล่าถ้าใครมีสีอื่นหรือว่ามีอะไรยังไงก็เดี๋ยวเดี๋ยวช่วยให้ความรู้แจ้งมาอีกทีนึงแล้วกันเนาะ ส่วนถ้าเป็นคัน อย่างตัวเนี้ย ที่มีข้อมูลเลยก็คือเป็นสีนี้ก็คือจะเป็นสีปีอ่าหนึ่ง ปีไม่ใช่หนึ่งเก้าเก้าเก้าผมพูดผิดเป็นปีเป็นนิวบำบัดนะครับจะเป็นปีสองพันนะครับนะฮะ อันนี้ก็ขอไปท่านผู้ชมนะครับทำคลิปไปก็อ่า ติดติดขัดพอดีเพิ่งกลับมาจากข้างนอกแล้วก็สับสนนิดนึงกะจะเอารถไปขี่แล้วพอดีฝนตกลงมานะครับนะฮะตัวนี้ก็จะเป็นสีปีสองพันนะครับปีสองพันก็จะมีขาดอีกสองสีที่ผม ต้องหามาก็คือเป็นสีเขียวขาวคันหนึ่ง แล้วก็เป็นสีแดงขาว ปีสองพันจะมีแดงขาวอีกสีนึงนะครับมันจะไม่ใช่เป็นสีเนี้ยมันคล้ายๆอย่างเงี้ยแต่มันจะเป็นแดงขาวอีกสีนึงนะครับ เดี๋ยวถ้าได้มาทำสียังไงเดี๋ยวเดี๋ยวจะมาทำคลิปให้ท่านผู้ชมได้ดูอีกทีตอนนี้ก็ดูประมาณนี้ก่อนเนาะคันนี้ก็เป็นสีอ่า ปีนิวบำบัดปีสองพันครับก็จะเป็นสี เทาดำขาวนะครับ ในเล่มจะลงเป็นเทาดำนะครับบางคันก็ลงเป็นเทาดำขาวนะครับอย่างที่บอกไม่มีมาตรฐานตายตัวนะครับสามสีมั่งสองสีมั่งแล้วแต่ แล้วแต่ไม่รู้เหมือนกันว่าอ่ามาตรฐานเขาใช้ตรงไหนนะครับ เพราะว่าเคยเห็นเล่มมันสีเดียวกันแต่มันเป็นลงเป็นสองสีสามสีแล้วแต่นะครับ เนี่ยสีนี้ก็จะเป็นสี ปีอ่าโนวาดัสนิวบำบัดปีสองพันนะครับเนี่ย เดี๋ยวถ้าได้อีกสองสีมาเดี๋ยวจะมาทำคลิปให้ดูอีกทีนะครับ แต่เบื้องต้นก็คือวันนี้จะดูสามสีเนี่ยปีสองพันหนึ่ง ก็จะมีสีนี้นะครับ สีเทา พูดผิดก็คือคันนี้เป็นสีเทาเทาดำส้มนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นส้มเขียวขาวนะครับ แล้วก็สุดท้ายจะเป็นคันนี้นะครับ แดงม่วงขาวนะครับนะฮะ ก็เลยให้ท่านผู้ชมได้ดูประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวนึกก่อนว่าจะทำคลิปอะไรต่อไป เดี๋ยวถ้ามีอะไรเพิ่มเติมมาเดี๋ยวจะทำคลิปให้ท่านผู้ชมได้ดูอีกทีนะครับ วันนี้ก็ เดี๋ยวขอลาไปก่อนนะครับ คิดอีกทีว่าจะทำอะไรต่อดี เพราะว่าวันนี้ฝนตกก็เลยต้องเปลี่ยนแนวใหม่อีกทีนะครับ วันนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ